สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่พลอยนะคะ
พี่ชื่อพี่สีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์นั่นเองนะคะ
วันนี้นะคะพี่สองคนนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรจะพาชมหลักการเรียนการสอนของสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะคะ และรางวัลที่พวกเรานะคะได้รับมาค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกพี่สองคนนะคะ ก็พามาถึงห้องแผนกวิชาสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะพาไปไหนกันดีคะพี่ซี
ต่อไปนะคะเราก็จะพาไปชมห้องเรียนและหลักการเรียนการสอนของเรากันค่ะ ไปกันเลย
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงหลักการเรียนการสอนของแผนกการจัดการทรัพยากรมนุษย์ค่ะ
ค่ะแผนกของเรานะคะจะเป็นการเรียนการสอนในระบบทวิภาคีค่ะ จะจัดเป็นฝึกงาน 1 ปีค่ะ แล้วก็เรียนอีก 1 ปีค่ะ เดี๋ยวพี่จะให้พี่กิฟต์เล่าประสบการณ์การฝึกงานที่ได้รับมานะคะ
ได้ค่ะ ค่ะประสบการณ์ฝึกงานของพี่นะคะ ก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ในการทำงานจริง ได้ฝึกฝนวินัยต่อตนเองค่ะ แล้วก็หลักเลยนะคะ เรายังมีรายได้ระหว่างเรียนค่ะทำให้เรานะคะไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ ยังแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องเรียนของแผนกการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะคะ ที่จะใช้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ค่ะ หากเรามีงานที่ต้องใช้กับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็สามารถนำมาใช้ในห้องนี้ได้ค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากห้องเรียนนะคะ เรายังมีห้องให้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ มีทั้งสื่อการสอนและเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าห้องสำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพบางปะกงค่ะ ที่พัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ประกอบการอย่างมืออาชีพและมีประสิทธิภาพนะคะ
ค่ะ แล้วก็นี่ก็คือเป็นภาพที่เราได้รับรางวัล 5 ดาวนะคะ 2 ปีซ้อนนะคะ นั่นก็คือปี 2561 และปี 2560 นั่นเองค่ะ มาเชิญชมดูภาพกันได้เลยค่ะ
ค่ะ และแผนกของเราก็ยังได้เป็นตัวแทนของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบางประกง ในการนำเสนอผลงานแผนธุรกิจโครกสถานร้านสะเทือน ในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ และได้รับรางวัลระดับชาติ 5 ดาวอีกด้วยค่ะ ปีการศึกษา 2561
และในปีการศึกษา 2560 นะคะ พวกเราก็ยังได้มีการนำเสนอแผนธุรกิจซอสหวานอินทผลัมค่ะ และพวกเรานะคะก็ยังได้รับรางวัลระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ ซึ่งในระดับชาตินะคะ พวกเราก็ยังได้รับรางวัล 5 ดาวอีกด้วยค่ะ
ค่ะและแผนกการจัดการทรัพยากรมนุษย์ของเรานะคะ ก็ยังได้รับรางวัลจากการแข่งขันที่สำนักงานอาชีวศึกษาได้จัดขึ้น เช่น การแข่งขันสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ จากระดับภาคสู่ระดับชาติค่ะ
ค่ะ
และรางวัลมีดังนี้นะคะ
เราได้เข้าร่วมประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์อย่างต่อเนื่อง ได้รับรางวัลหลายผลงานหลายประเภท ขอยกตัวอย่างดังนี้ค่ะ โดยในปีการศึกษา 2560 ผลงานซอสหวานอินทผลัมได้รับผลงานรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับภาคตะวันออก และกรุงเทพมหานคร เป็นตัวแทนเข้าร่วมประกวด ระดับ
ปีการศึกษา 2561 ผลงานผงปรุงรสแกงเห็ดกึ่งสำเร็จรูป ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 และได้รางวัล Honor Award ประจำปีการศึกษา 2561 และได้เป็นตัวแทนในการเข้าร่วมประกวดเวทีระดับชาติค่ะ
และในปีการศึกษา 2562 ผลงานมารายูนิลี่กัมมี่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ระดับภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร และได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมเวทีการประกวดในปีการศึกษา 2562 ค่ะ
ค่ะและพวกเรานะคะก็ยังได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์การนำชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยค่ะ และพี่นะคะก็ยังได้เป็นตัวแทนในการคัดเลือกนะคะ เป็นนายกองค์การนำชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2563 อีกด้วยค่ะ และพวกพี่นะคะก็ยังได้ร่วมในการแสดงนะคะ แล้วก็ในการจัดนิทรรศการแสดงผลงานนะคะ และพวกพี่ก็ยังได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ ระดับภาคระดับชาติอีกด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นภาพกิจกรรมต่างๆนะคะที่พวกพี่ได้เข้าร่วมแล้วก็ได้เข้าจัดนิทรรศการค่ะ
อย่าลืมมาเรียนกันเยอะๆนะคะ การจัดการทรัพยากรมนุษย์ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย